จ้า Rattana JanssonSweden family จ้า เช้าเช้านะคะแปดโมงจ้าแปดโมง สามสิบทางสวีเดนจ้านี่แปดโมงแล้วจ้า Rattana สิไป เลยสามีเขาไปซื้อของจ้า Rattana กับสามีสิไปเอาไม้จ้าไปรับเอาไม้สั่งไม้ตะโดนแล้ว สิไปแฮมตาเอาไม้เอาเวียนแล้วจะเอาที่มา <coughs> ไม้ฟื้นนะจ้ะ อันนี้มองล่อ รถเมล์นะจ้ะรถเมล์เด้อนี่ <coughs> มองก็เจ้าขายตั๋วรถเมล์จ้ะ ในเมือง ลูกชายก็อยู่แถวในเมืองนี่ละจ้ะ <coughs> ชายอะไรกับบอด <coughs> เมื่อวานลูกก็ไปหามันนี่เพื่อนก็สิ พักผ่อนเพื่อนจ้ะ <laughs> เมื่อวานดึก บ้านจ้ะ วัดเติน พูดละขับขึ้นไปทางพูดละ ขับขึ้นไปทางพูด ก็สิมองลูกชายอยู่สองคนอยู่ในเมือง เมืองอุรุสม
Säga till varandra man god jul
ไปรับไม้ไปรับแฮมต้าไม้ เวียดเวิร์ดอะไรไม่รู้ <coughs> ลูกๆอยู่บ้านจ้ะบ้านรอแปดโมงจ้ะ สามีเราไปซื้อของ เราไปซื้อบุหรี่เหล้าบ่ ชมบรรยากาศจ้ะ
Bara dig själv som du faktiskt jag gör så mycket som
แปดโมงละกว่าแล้วจ้ะเขาเจ้าก็สิ พากัน มันเดียวบางคนก็ไปหา ไปหาพ่อกับแม่จ้ะ เพราะว่าวันคริสต์มาสวันครอบครัวนะจ้ะเพราะว่าปีนี้ ปู่กับย่าเราบ่ได้มาจ้ะ Rattana ก็กินกับลูกๆจ้ะ ทำกินอะไรกับลูกๆจ้า ลูกสาวสามีเราก็บ่ได้มา เขาก็สิไปปุระบ้านปู่ย่าเขาจ้า ก็มีแตาลูกชายเล็กกับปอนจ้ะสิมาหาแม่มากินทุกปีละจ้ะ <coughs> จนฮอดพุละกดเน็ตโอนพุละ Happy New Year พุละ <coughs> มึงนกโอ้ ได้บ่ล่ะ ซื้อบักสม สามีเราไปซื้อบักสมจ้ะบักสมเกียง <laughs> บักสมจ้ะบักสม <laughs> สมจะส้มจะส้มส้มเขียวหวานจะส้มเขียวหวาน ไปหาใหม่จ้า ไปแฮมตาใหม่จ้า เวียดเวียดนะจ้ะเออเนี่ยเห็นยาก <laughs> ชมบรรยากาศจะย่ำมาเศร้าสวีเดน เจ็ดโมง แปดโมงสี่สิบห้านาทีจ้า จะไปรับใหม่ก่อนเด้อจ้า ไว้พ้อกันใหม่จ้า นี่ล่ะครับไปน้ำกันกับสิท้ายคลิป สามีไปเราจ้ะ แล้ว เห็นตันแล้ว เห็นตั้มใหม่แล้ว อืม นี่ร้านค้ายิกะมัดสิ อุลสหามในเมืองอุลสหาม อุลสหาม อันนี้มองล่อรถเมล์ ชมบรรยากาศจ้ะ พระเจ้าเอาเรือขึ้นไปแล้วจ้ะ เรือจอดเรือจูดนั่นแหละเรือจอด พระเจ้าเอาเรือขึ้นไปเก็บแล้ว สิแพ ง บ้านแพง แฮมตำใหม่ ไอ ถึงและจ้าถึงและจ้า เดี๋ยว ที่จะเอาเวียดนึงก็จะ รอนะจ๊ะ <laughs> เออรอ รอยกไม้ให้ นั่นจ้ะมึงในอันกระจุก ด้านหลังขอบคุณมากนะคะที่ดูจบคลิปนี้ขอบคุณมากค่ะขอกดไลค์กดแชร์ติดตามรัตนากับลูกสาวเอียดินด้วยจ้าขอบคุณค่ะบ๊ายบาย